เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เอาเนี่ยกูล่อของจริงวะ
เชียดุจัด อ่าเราได้ข่าวเราได้ข่าวว่า skill หมดจะดี ไม่ต้องสู้ มาตามนัด แป๊บนึงนะ เชี่ยเอ้ย โอเค
เอ้ยมาดึงบับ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 มึงอ่ะ
เดี๋ยวปั๊มดึงไป
ดึงบับฟ้ามึงอ่ะ
ปั๊มดึงไป ลูเมียป่าหายไปไหนแล้วครับไม่เล่นนะโตมันหนังไก่จัด เด็กๆไม่ดูแลพี่ดิมันก็เลยเล่นไม่ไหวอะดิโทษทีละกัน เดี๋ยวว่าต้องหาเด็กๆมือดีมาช่วยแล้ววะแบบนักแบกอะรู้จักปะเด็กๆนักแบก
พุ่มไม้ด้วย
ต้องหามือดีมาช่วยแบกแล้วอยากได้ซับมือดีสักคนว่ะ
นี่กูตอดมันหรือว่ามันตอดกูวะเพื่อน โอ้โหมันมากันเยอะอ่ะ
ดักของเราถูกโจมตี
ใส่สุดปอกเลย้ว่ะ
มันเยอะอยู่แล วมันเยอะอยู่แล้ว
หมากูกำลังพังประตูอย่างต่อเนื่องว่ะ
สวัสดีครับไอยเดี๋ยวพี่จะหา ไอ ดี คนที่แบบว่าเติมแบบว่าสุ่ม skin ตลอดนะแบบขอยืมมาทำไอ้นี่หน่อยโอเคไม่เป็นไร โอ้เมื่อกี้ต้องรอให้ลิงเปิดไม่เห็นลิงสี่ เอา dark เลยเอา dark แล้วเอา blue มัน มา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  dark ด่วน dark ด่วนแล้วเอา blue มัน ไอ้ได้ยินพี่ปะเนี่ยลิง
แค่หมากูเคาะประตูยังมีคนมาเยี่ยมบ้าน เอาเรียบร้อยโมจะเปิดประตูให้หมา
หมดป่าดิอย่างงี้ก็หมดป่า esport ดิ เอาฮิซี่โดนดึง ไม่บวกนะไม่บวกนะพี่ไม่มีอะไรเลย โอ้เชี่ยแต่น่าเล่นว่ะ ไม่ต้องเอาต้องเอาละมันต้องเล่นละใจเย็นนะใจเย็นนะ ไอ้อารัมเบอร์มาปิดไม่ใช่อารัมเบอร์อาดูอิน
ไอ้บุชเชอร์มอยู่ในนี้ว่า
ใจเย็นบนเยอะ
โอ้มาหากู
ดัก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 เดี๋ยวตุเรนมาตุเรนมาแน่
ร้อย
โอ้
อื ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูโดน missile ยิงมาจากระยะไกลวะ
ใจเย็นค่อยๆ สวยจัดสวยจัดสวยจัด ลิงเคลียร์กลางหน่อย
นี่กูล่อซื้อ กูล่อซื้อให้มึงเลยนะ
ล่อซื้อเฮียมตายก่อนที่กูมาถึงอีกสัตว์ หลอกล่อซื้อมึงตายเอ้ยไปบูไปบูมันบูมันบูมัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ไม่น่าได้วะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่เห็นนะว่ามันใส่กูสุดเลยเมื่อกี้มันใส่กูหมดแล้วมันเลยไม่เหลืออะไรไปสู้กับมึงไง
น้อง เออลูกพี่ลาบเออพี่ลิงมันจะตายแล้วทุกตัวเลยพี่ลิง พี่ลิงพี่ลิงพี่ลิง
เนี่ยแล้วกูก็คิดโจ๊กไอ้เหี้ยมาหากูอีกแล้วมึงดูดิ
เออไปช่วยบนหน่อยเว้ยเด็กๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแบบเดิมเลยสัส
เล่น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 เอาหน่อย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้กูล่อของจริงวะ ของจริง
เฮียดุจัดแล้วด้วยเจมันดุจัดเลยดีทุกทีละการด้วยเจมันดุจัดแล้วดี
ไอ้เหี้ย
บางคนอาจจะบอกว่าแรงน้อยหรือเปล่าพี่อันนี้ตี้จะเจอตี้ประมาณเกือบไอ้ห้าสิบดาวแล้วปะ ไข่เจียวกี่ดาวนะสี่สิบแปดปะ หือดื้อดื้อเลย
แม่งยิงอันติบินมาเหี้ยแล้วก็ดึงกูไปสัตว์
แล้วลิงกูโดน solo queue
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วลิงกูโดน solo queue เด้อ เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวกูโดนอีกแล้วเดี๋ยวคือแม่งอันติบินมาหากูอีกไอ้เหี้ย
ตัวอะไรวะ ไม่โดนไม่โดนกูอยู่แล้วรอบนี้กูอยู่แล้วมันเอาไม่ลงหรอกเพื่อนไอ้เคมันติดลงบางล่าง เฮ้ยล่างโดนอีกแล้ว เฮ้ยล่างโดนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันดูดแล้วเอาถูกแล้วดูดแล้วเอาดิ
อันนี้ดิไอ้สัตว์
เอาซับก่อนซับก่อนซับไม่มีอะไรแล้ว
กูแปลกอะรอบเนี้ยกูแปลก
เฮ้ยแล้วใครดูดไปอะ
แต่กูสู้บอกเลยว่ารอบเนี้ยกูสู้เฮ้ยคีร่าอยู่ในพุ่ม
โอ้โอ้โอ้ สวยสวย
แต่กูสู้ไอ้เหี้ย
สวยจัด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 ยิงล่าง
กูเยอะกูก็ต้องสู้ดิวะ
เฮ้ยแครี่กูว่าโดนไม่หยุด แหกปากไม่หยุด มึงไม่สู้เลยวะ
ถ้ากูเยอะกูก็ต้องสู้ไอ้เหี้ยเรา
<laughs> มึงไม่สู้เลยวะ
กู ก็ยังสู้เลย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันยิง missile มาโบะโบะโบะยิงกูเป็นลูกเลย
พอจะเข้าตีเฮ้ยได้อยู่ไอเด็กคนนี้มันเอาอยู่เดี๋ยวต้องพาไปเจอแบบว่าพวกไอ้นี่ก่อนตีงานเดี๋ยวมึงจะรู้เลยว่าอยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวพอเจอตีงานปั๊บเองจะบอกพี่ไม่ไหววะเองจะบอกอย่างนี้เลยเว้ย ฮันแน่กูรู้หรอกว่ามึงจะดึงเด็กเฮีย เคนเคนเคนเอาดิเอาดิเอาดิตรงกลาง
ขอผักได้ไหมจ๊ะ กูยิงมิสไซล์
มังกรเคนดักพูดผิด
คลิปไปไหนวะ คลิปไปไหนวะ
พี่ลิงกูไม่ไหวเลยอ่ะน้องตอนนี้ โอ้พี่ลิงกูโดนหนักใจเคดันไปไอเคดันไปไปอยู่พี่กบไปอยู่ไหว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 เอ้ยกันบนหน่อยให้แต่คีร่าจะเอาบู
เฮ้ย
โอ้อยากใส่คีร่าวะ แต่กูโดนนะดิ
คอมโบนี้เลยเฮียที่กูโดนมาเนี่ย
ไอเข็มยิงสู้มันได้นะ เดี๋ยวมันจะฮุก
กูยิงสู้มันได้แต่กูโดนมันหลุม
เดี๋ยวมันจะฮุก เอาดิ แล้วมันวิ่งมาด้วยเอาป้อมกลางหน่อย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กลางแตก สวย
โอ้ ยังเลยกูได้ล่างละ
เคนยิงล่างไปมันอยู่กลางสี่ เคคลิปเคคลิปก่อน
ถูกกลางซีดเลยเหรอวะ
ใส่ได้หมดเลยนะกบเจอใครเจอใครใส่ได้หมดเลยนะเองลดเกาะได้พี่โยกทีเดียวมันก็ตุยแล้วอะ
ไม่คุกเลยเฮียสภาสบาย
ไปใจเย็นพี่กบ โหแล้วพี่กบกูเข้าไปโดนโถม
หลอกพี่กบกูปะเนี่ย
เย้พี่กบกูโดนดูดเหรอเมื่อกี้ไม่ดูด้วย
โดนตะขอดูดในหัวดูดตะขอเข้าไป
เคนอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวมันรู้
วีเมียนตีวะ
ควบสี่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กูว่าน่าจะห้า
ปกติดูพี่แต่ใน
ไม่ต้องรีบ
YouTube เพิ่งเห็นในเฟซ เอฟ ซี มานานแล้วครับ
ขอบคุณด้วยครับผมขอบคุณด้วยอาร์มขอบคุณสามห้าสิบดาวด้วยครับฟู
นี่กูยืนจะหลับแล้วนะไอ้สัตว์
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเฮ้ยเคน
มามามันมา
อ้าวเราได้ข่าวเราได้ข่าวว่า skill หมดแต่ดี มันต้องมาตามแบบว่าจิตใจเรียกร้องอยู่แล้วเปล่าวะพี่ยัน
มาตามนัดไอ้สัตว์เหมือนนัดกันไว้
<laughs> ก็ขีมันย่องหอมหวานหอมกรุบบดีตัวที่ระวังโดนดึงนะมันมีตัวอยู่หลังเลส หลังเลสเฮียหลังบูอ๋องอะไรเนี่ยเจม มาแน่ข้างบนหนึ่งตัว โหล่างห้าวะ ต้องเอาป้อมกลางมันออกก่อน
ทางห้าก็ลิงแดงอ่ะกูบอกแค่นี้
มาแน่ข้างบนน่าจะมามันน่าจะมาเต็มห้าด้วยคิกซี่ขึ้นวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาเลส ไม่ต้องสู้
เรียก Dark Slayer
มาตามนัด
Ultimate ยังไม่พร้อม
มาตามนัด
มาตามนัดไหวมาหน่อย ไหว เฮ้ยน้องล้าง
เออกูทำงานอยู่เพื่อน
สวย
อยากได้ความตื่นเต้นจังเลยครับอู้คริอู้คริ
กูทำงานอยู่เพื่อนแล้วลิงกูทำงาน
เออ
อู้ไอเจมอู้อี
อยู่เพื่อน
เฮ้ย
อู้อี
มาดิโอ้โหขี้แล้วขี้ก็เข้าที่หน้าดิเฮียสะดุ้งอ่ะพี่แก๊ก
ไอ้กูทำงานอยู่
เออเออเออทำงานไปพี่ลิงพี่ลิงตีป้อม
กู อีป้อมใบใจเลยอ่ะใบใจเจ็บเจิบเลยอ่ะ
เขียนป้อมกลางเชี่ยดวงพี่เจมันดุจัดเลยดี
เอางี้
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เชี่ยขี่เข้าหน้าพี่
จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
พี่แก๊กพี่แก๊กดุ้งหย่งอะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อีสัตว์ขอแตะสัมผัสหน่อยดิ Tap your hand น่ะ
โอ้พี่ลิงกูศูนย์หนึ่งหนึ่ง เชียพี่ลิงกูไม่ได้เล่นเลยตอนนี้ไอ้เจมันเอาให้ตลอดแกแค่นั้นแหละ
อยากเล่นโจ๊กสายตีเร็วอ่ะมันมันดีว่ะ
เออให้ได้ให้มึงมึงให้ได้ตีกันเถอะ <laughs> มึงให้ได้ตีก่อนเถอะเพื่อน โหไรเจมรวยจัดดีเจ้าสัวดาบุย
เองกูเองเดี๋ยวกูล่อเอง เฮ้ยมึงจะเล่นเลนไหนเนี่ย
เล่นกลางไง
ยังไม่พร้อม
เล่นกลางเลยมามามาต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว ต้องเล่นแล้วฮะต้องเล่นแล้วฮะฟู เล่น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 ใส่เลยเดี๋ยวกูขึ้นจากบน
โอ้ยยังไม่มีล่อ
ใส่ใส่พี่ลิงลุย carry ตายแก๊กดูดกู ตายสอง ตายสาม โอ้เจมได้สองตัวเอง
ใครวะ
ไม่มีสวนไม่มีสวน
เชี่ยแม่งลุม
อยู่กับพี่ไม่มีสวน
ลุม โจ๊ะเหนียวแน่กูเนี่ยต้นเกมไอ้สัตว์
อยากได้ความตื่นเต้นจังเลยครับมามามาอันนี้บอกก่อนนะไออีกตาหนึ่งไอนี่ห้าสิบดาวแล้วปะไข่เจียว เฮียยังดุเลยว่ะด้วยเจมันแร่เฮ่เฮ่เฮ่อย่างนี้เลยดิโหไม่ได้เพียนต้าด้วย ห้าสิบเปอร์ชัวร์
เหี้ยเอาเลยยิ่งมาตื่นเต้นอีก
สี่สิบเจ็ด โอ้พี่ลิงกูน่าสงสารจัด
ตื่นตาตื่นใจตื่นตัวกันตลอดเวลา
พี่ลิงต้องไปเล่นพวกถ้าอยากเล่นนะไม่ต้องไปเล่นพวกแพนด้าไปเล่นลิง แต่จริงลิงฟิกมันก็น่าจะแบบเมื่อกี้น่าจะเข้าไปบุ้มบั้มได้เลยนะเมื่อกี้กูว่ากูเข้าไปล้วงสามตัวเลยนะเมื่อกี้
กูเห็นเข้าไปโดนสามตัวกูเลยวิ่งเข้าไปรับดูดช่วยมึงไงเผื่อมันจะดูดเบาลง
กูงัดไอ้ carry ออกไปก่อนเลย carry บอกโอ้โหไม่หนูเล่นเลยเลย